กบน้อยพี่น้อง มัน ข้อยได้กบน้อย บ่แม่น เขียดนาใหญ่ นี่ทุกคน เขียดขาคำจ้ะ สบายดี สวัสดีพี่น้องเนอะ สบายดีพี่น้องฝั่งลาว สวัสดีพี่น้องฝั่งไทย ลุงป้าน้าอา ผู้อยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนอะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจับเขียดพี่น้องเอ้ย มาชมบรรยากาศการจับเขียด หลังฝนตกก็จะมาจับเขียด เอ้า ไฟฟ้าดับ <laughs> ขอใส่หมวก แล้วก็จะมาจับเขียดเด้อพี่น้อง นี่ มันมานำกันเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นตัวหยัง เป็นตัวผู้พี่น้องเอ้ย หลังฝนตกมื้อทำอิดมื้อแรกพี่น้อง กะมากับแองจิโล ข้อยมากับแองจิโล แล้วก็ละมุนละไม หมวดนี้ฮะ พากันมาไล่เขียด บ่แม่นมาหาเขียด ข้อยอยากจับเขียดแล้วเขาก็ไล่ไป พี่น้อง เขียดขาคำน้อย เอ๊ะ เขียดขาคำน้อยพี่น้อง เอาก้อยหลุดเลย แองจิโลไล่ไว้ งู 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 แองจิโลหั่น แองจิโล งูหั่น ซุมเจ้าอย่าไปดม บ่เห็นงูพี่น้อง ส่วนบ่เห็นงู มัน แองจิโลฮะ แองจิโลหั่นไล่อยู่ตลอดพี่น้อง โอ้ แองจิโลหั่นไล่ตลอด มันๆ อยู่จ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่ง ไป ไป คนเห็นบ่นี่ เห็นอยู่บ่จ๊ะ คนเห็นบ่ เห็นบ่เขียด มัน ได้อีกแล้วตัวหนึ่งพี่น้อง เป็นเขียดตัวผู้เด้อพี่น้อง เราจะสังเกตเบิ่งเขียดผู้เขียดแม่ เขียดผู้มันสิมีอันดำๆ ในคาง เขียดแม่มันสิบ่เป็นคางดำเด้ ไปพี่น้อง ไป ไปบัดนี้ คนก็หลายๆ พี่น้องเอ้ย เต็มทุ่งนา มีแต่แสงโคมเลย มาอีกแล้วพี่น้อง เขียดนาตัวนี้ เขียดนาน้อย ส่วนหลายมีแต่ตัวผู้พี่น้องฮะ มีแต่ตัวอันนั้น มีแต่ตัวคางดำเนี่ย ตัวผู้แล้วมันสิคางดำจังซี่ ทุกคน มาอีกแล้วตัวนี้ มัน อึบ อึบ นี่ได้เพิ่มอีกแล้ว โอ้ ส่วนหลายมันสิมีแต่ตัวผู้พี่น้อง เขียดยามนี้ได้แต่ตัวผู้ มันๆ แองกิโลหามาโซ่อยู่ตลอด ไปแน่ไปหาเขียดอีกมา อ๋อ มันๆ อีกแล้วตัวนี้ เขียดตัวบักใหญ่ แง่เป็นตัวผู้หรือตัวแม่บัดนี้พี่น้องเอ้ย อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวแม่ แองกิโล โอ้ พ้ออีกแล้ว ตัวนี้เป็นตัวผู้บ่ นี่พี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวแม่ อ้วนๆ เลย มันๆ มันๆ ตอนนี้ก็ดึกแฮงเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้อง วิธีการจับเขียดเบิ่งเขียดเนาะ ก็คือเขาจะเบิ่งตามัน เพราะว่าแสงตาเขียดจะเป็นแสงแดงๆ เนาะ มันจะเป็นแสงแดงๆ โอ้ย แองกิโล แองกิโลหามา แองกิโล อ๋อ ตั๊กแตน แองกิโล ตั๊กแตน โอ้ย ม่วนนี่ ผู้ เบิ่งพี่น้อง มาสิได้กบได้เขียดยังผู้ ไล่ตั๊กแตนยังบ่เห็น โอ้ ม่วน <laughs> หมาก็พอหมาพี่น้องเอ้ย โซ่ย มาสอกข่อยได้เจ้าสามตัว เห็นอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว มา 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 อับ นี่เป็นเขียดตัวผู้พี่น้อง เขียดตัวผู้ โอ้ย หมอนี่ก็หาไล่แต่เขียดเจ้าอยู่ได้ อ๋อ ดึกแล้วพี่น้องเอ้ย ดึกแล้ว คนเริ่มกลับมาแล้ว เริ่มบ่เห็นไผจักคนแล้วเด้ กะปูพี่น้อง เดี๋ยวข้อยสิจับกะปูเด้อ นี่ กะปูอันนี้ พี่น้อง กะปูกำลังลูกออกเนี่ย ลูกเต็มท้องเฮ็ดอะหยะเลยพี่น้อง หลักๆ หลายร้อยโตเติบแล้วนี่นะ ทุกคนเคยเห็นบ่ไข่กะปู ข้อยสิปิดให้เบิ่งคักๆ บ่แม่นไข่และลูกมันแล้วนี่ แบบมันเอาลูกมันออกแล้วนี่พี่น้อง ทุกคนนี่นะ ไผเคยเห็นนี่นะ บ่ว่ามันสิเห็นบ่นี่นะ นี่ นี่ นี่พี่น้อง ไปเองกิโล เขียดขาคำพี่น้อง แบบนี้แหละ มานี่ทุกคน เขียดขาคำนี่จ้ะ มันๆ อีกเลยพี่น้อง เขียดขาคำนี่แหละ เขาเอิ้นเขียดขาคำ มันสิเป็นเขียดขาเหลือง บ้านข้อยสิเอิ้นเขียดขาคำ แมงจีนายพี่น้อง นี่แมงจีนายเขาเอิ้น กบน้อยพี่น้อง มันๆๆๆ ข้อยได้กบน้อย เอ้ย บ่แม่น เขียดนาใหญ่ บ่แม่นกบน้อย <laughs> คิดว่ากบน้อย บ่แม่น แท้ๆ เขียดนาใหญ่ อยากคือกบ มาแล้วทุกคน มาเบิ่งนำกันว่ากาสิได้หลายบ่เขียด นี่พี่น้อง ไปจับมาหมาดๆ เมื่อกี้นี่ ฝนตกช่วงประมาณ 4-5 โมงนี่แหละเนาะ แล้วก็พอดีไปไต่เขียด ไปก้านเขียดพี่น้อง ก็ได้พอได้อ่อม พอได้แกงอยู่จ้ะพี่น้อง นี่ ยังบ่ยอมมอดโคมอยู่พี่น้องนะ ฮ้อนแฮงเลย พี่น้อง นี่การไปก้านเขียดมาก็ได้ส่ำนี้ มาวันนี้กาก็สิขอจบคลิปเด้อพี่น้อง ขอบมกขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเบิ่งคลิปกาตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อเป็นกำลังใจให้กา อย่าลืมพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้กาแหน่เด้อ และก็ขอบใจล่วงหน้าเด้อทุกคนที่บ่ได้ข้ามโฆษณากานะทุกคน บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ หลับฝันดี